ข้อศอกชี้บอลข้อศอกชี้บอล ข้อศอกหน้าชี้บอล นะ
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้ามั้ง2 อาทิตย์หน้า
รุ่น18ใช่ป่ะ
อุ้ยทั่วไปแล้ว
ลูกสูงเนี่ยเกจิ ลูกสูงเนี่ย มันอย่างนี้เลยไม่ต้องขึ้นสูงแล้วใช่ป่ะ แค่หัวไม้สูง แค่หัวไม้สูงแล้วก็ไปครอสลำตัว แค่รักษาหัวไม้สูงไว้ เขาไม่ได้เล่นเลยแก แค่หัวไม้สูงยังไม่ต้อง low to high แล้ว นั่นแหละลูกสูงเนี่ย ใช่ เนี่ย แค่หัวไม้สูงเนี่ยไม่ต้อง low to high แล้วแค่หัวไม้สูง ใช่แล้วก็ผ่านบอลไปทางซ้าย ผ่านบอลมาทางขวาเลย นะ รอให้บอลระดับหัวไหล่สูงกว่าหัวไหล่นิดหน่อย